ดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Deepal AEY EV Minburi นะคะ วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีเราจะมาส่งมอบรถน้องง่วง Lumin สีเหลืองคันนี้นะคะ ให้กับคุณพี่ดวงนะคะ พี่ดวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับลูกค้านะคะ ชื่อพี่ดวงนะคะ มารับน้อง Lumin สีเหลืองภายในดำคันนี้สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ สวยจริงค่ะอืม
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
หนูขอสอบถามนิดนึงว่าพี่ดวง ตั้งแต่เข้ามาวันแรกจนวันนี้ที่ได้รับรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะการบริการของเซลล์แล้วก็ ศูนย์บริการของเรา
ก็อันดับแรกนะคะ รับรถเร็วมากนะคะสำหรับศูนย์บริการนี้นะคะ
อืม
แล้วก็น้องๆน่ารักมากค่ะ
ค่ะ
ให้คำแนะนำในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านในมีอุปกรณ์อะไรบ้างฟังก์ชันการใช้งานนะคะ
ค่ะ
อธิบายครบถ้วนมากเลยค่ะสำหรับคนที่ความรู้น้อยอย่างพี่เนาะก็ยังเข้าใจการใช้ฟังก์ชันค่ะ
ค่ะแล้วก็นะคะสำหรับน้องง่วงคันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเนาะส่วนลดอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ ราคารถตอนนี้จะเป็น AC/DC ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟ DC ที่ปั๊มเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคารถ 499,000 บาท มีส่วนลดให้เลย 100,000 ลูกค้าซื้อรถได้ในราคาแค่เพียง 399,000 บาท มีสีให้เลือกหลายสีเลย โดยเฉพาะสีนี้ที่คุณพี่ดวงซื้อไปเป็นสียอดนิยม
ค่ะ
เป็นสีที่ขายดีมากๆเหมือนกันนะคะ สีที่จะมีอีกก็มีสีขาว สีเขียว สีเทา สีชมพู ภายในก็เลือกสีได้เนาะพี่ดวงเลือกเป็นสีอะไรคะวันนี้ภายใน
ค่ะ ข้างในเป็นสีเทาอืมเทาดำค่ะ
อ๋อเทาดำ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นสีเทาส้ม
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอสอบถามพี่ดวงนิดนึงว่า
ค่ะ
ลูกค้าที่มาตัดสินใจมาซื้อค่ะว่า ใช่ทำไมจะซื้อที่นี่
อ๋อต้องบอกเลยว่าได้รับคำแนะนำจากน้องที่เพิ่งออกรถไปใหม่ๆเลยลูมินี่เหมือนกันนะคะแล้วก็ให้คำพอไปดูรถเขาอะรู้สึกว่าเอ้ยรถน่ารักแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีแล้วก็เหมาะกับเราอยู่ในเมืองเนาะก็เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
city car อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาแนะนำแล้วก็มาติดต่อนะคะได้รับการบริการอย่างดีมากแล้วก็ได้รับรถเร็วไวมากนะคะ
รับรถไว ที่สำคัญรับรถไว
ใช่ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอเป็นตัวแทนของคุณเอ๋นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มอบดอกไม้ให้กับพี่ดวงนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ขอให้รถคันนี้นำความสุขความเจริญ แล้วก็โชคลาภมาให้พี่ดวงนะคะ ขอบคุณมากๆที่มา
ค่ะ
เลือก Deepal AEY EV Minburi
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวขอให้พี่ดวงนะคะ ฝากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ให้มาที่โชว์รูมของเราค่ะ
ค่ะถ้าตอนนี้กำลังหารถอยู่นะคะแนะนำที่โชว์รูมนี้เลยค่ะรับรองได้รถไวได้คำแนะนำที่ดีนะคะได้บริการที่ดีนะคะแล้วก็เราติดปัญหาอะไรเนี่ยสอบถามได้ตลอดเวลานะคะด้วยบริการที่ดีมากๆเลยค่ะน้องๆน่ารักทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมรถนะคะ ขอบคุณพี่ดวงมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องง่วงกันนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นน้องง่วงสีเหลืองนะคะ น่ารักมาก รุ่นนี้จะ ชาร์จได้ทั้ง AC และ DC นะคะ ตัวนี้จะชาร์จ AC อ๋อก็ดึงออกมา ชาร์จ DC แล้วก็ใช้อันนี้ได้เลย ราคาน้องน่ารักมากนะคะ มีส่วนลด 100,000 บาท ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง
ล้อขนาด 14 นิ้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ ภายในคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ น้องนี่ไม่ได้แบบว่านั่งสบายเล็กขนาดนี้แล้วยังนั่งสบายอีกยังสามารถพับได้ด้วยนะคะ เก็บสัมภาระได้เพิ่มขึ้น ถ้าเรานั่งกันแค่2ท่าน อย่างแบบเราไปจ่ายตลาดไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราวางของได้เยอะเลย ถามว่าน้องง่วงนอนได้ไหมนอนได้ค่ะ
นอนได้
<laughs> นอนได้จริงๆ
สำหรับ นอนได้น่ารักค่ะ
ใช
แต่ถ้าอย่างหนูนาอาจจะยากนิดหนึ่ง
่ ใช่ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้น้องลูมิน
น้องนูมินฉางอันลูมินนะคะแล้วก็เป็นไฟท้ายน่ารักง่วงๆ
นะคะมี น้องง่วงๆ
ตัวนี้จะเป็นภายในสีเทาดำแต่ว่าเรามีให้เลือกสองสีมีสีที่เป็นเทาอ่อนส้ม
มือจับก็จะเป็น
แบบซ่อน
แบบซ่อนนะคะ
ดูด้านในได้เลย
ด้านในนะคะเราจะเจอภายในสีเทาดำมีคาดสีเขียวด้วยนะคะ หน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เครื่องเสียงดีมาก
มีให้
เครื่องเสียงดีมากเลยนะคะ ด้านหลังก็นั่งได้สบายเลยนะคะ ก็ปรับเบาะ เดินหน้าไปแล้วก็ด้านหลังได้เลย
ตัวนี้ ลูกค้าสามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 2 โหมดนะคะ จะมีเป็นโหมด Eco และโหมด Sport Top Speed จะอยู่ที่ 109 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตัวนี้ชาร์จ DC 100% จะ80 30-80% ก็อยู่ประมาณ
30-80%
35 นาที
ใช้เวลา 35 นาทีเท่านั้นค่ะ วิ่งได้ 301 กิโล
1 กิโลเมตรค่ะ ถ้าชาร์จเต็มร้อย
นะคะ
ไปได้ยาวๆ ขับน่ารักน่ารักค่ะ
เลือกอย่างที่บอกภายในเลือกสีได้นะคะ มีเทาส้มกับเทาดำ
ใช่ ด้านนอกก็มีสีน้องคนนี้ค่ะ สีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีขาว
สีขาว
แล้วก็ สีเทา
สีเทา
ใช่ ภายในก็มีสองสีตามที่พี่ชายบอก
สีเทาก็จะเป็นเทาเมทัลลิก
ใช่ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ อยากจะเข้ามาชมหรือเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้ที่โชว์รูม Deepal AEY สาขามีนบุรีนะคะ จะอยู่ที่ถนนรามอินทรา
กม 14 นะคะ
กม 14 ค่ะ อยู่ตรง MRT เศรษฐบุตรบำเพ็ญหรือตรงเยื้องๆโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ เป็นโชว์รูม
เดี๋ยวฝาก เบอร์ติดต่อด้วย
เดียว กับคุณเอก นั่งได้
นั่งได้4 ท่านเลยค่ะ
4 คน
นั่งได้4ท่านเลยแต่ว่า ประตูเนี่ยมี2ประตูแต่ว่านั่งได้4ท่าน
ใช่
นะคะ
ประตูเขาจะใหญ่มากค่ะ ขึ้นลงง่าย
ขึ้นลงง่ายไม่ได้ลำบากนะคะ ตรงเฮดรูมก็เหลือๆเลย
ใช่ นางสูง100เกือบ170ก็คือนั่งได้สบายๆเลย ราคาน้องอยู่ที่
499,000 บาทนะคะสำหรับตัว DC
มีส่วนลดให้100,000ค่ะ เหลือ
หรือว่าถ้าเป็นตัว AC ที่ชาร์จ AC ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 479,000 บาท ส่วนลด 100,000 เหมือนกันเหลือ
ใช่ ใช่ค่ะ
379,000 บาทนะคะ
ใช่
ท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ลูกค้า walk in เข้ามาอย่างสถานที่อย่างที่น้องบอกนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือลูกค้าโทรมาที่ 025874666 นะคะ หรือเบอร์มือถือ 0880935666 นะคะหรือว่า
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้ค่ะ Deepal by AEY
ใช
ลูก่ค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ แล้วแอดมินก็จะส่งให้ฝ่ายขายนะคะ
ส่งมาให้เซลล์
แจ้งรายละเอียดในเรื่องของถ้าจัดไฟแนนซ์ต้องยังไงบ้างมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางแอดมินก็จะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับแบบ
ใช่ ใช่
ข้อมูลละเอียดเลยนะคะ วิ่งได้ต่อหนึ่งการชาร์จ301 กิโลค่ะลูกค้า
ตอนนี้รับประกันการตอบไวการบริการหลังการขายทั้งก่อนรับรถและหลังรับรถลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ใช่ มีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาได้เลย
ติดต่อเข้ามาได้เลย Deepal AEY ทุกช่องทางโอเคสำหรับวันนี้
โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน
เอาไว้เจอคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะคะ
ค่ะ ใช่
เราจะมานำเสนอรุ่นไหนหรือส่งมอบรถอะไรนะคะ
ค่ะ
เอาไว้เจอกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ